สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับซีรีส์วาไรตี้ของชีวิต สามารถนำมาผสมผสานใช้ในการประกอบธุรกิจและการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่อง คุณค่าของการสังเกต ผู้ฟังทุกท่านครับ การสังเกตมีคุณประโยชน์มากมายยิ่งนักนะฮะ ดังที่เราทราบในทุกวิชาชีพนะครับ เรื่องของการสังเกตถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ทารกน้อยแรกคลอดจะมีวิวัฒนาการ จะแก้ไขหรือป้องกันเรื่องราวต่างๆได้ ก็มาจากการสังเกตของผู้ที่เป็นพ่อและแม่ เด็กน้อยเมื่อย่างเข้าสู่วัยเรียน ก็มาจากการสังเกตของคุณครูที่จะพัฒนาเสริมสร้างทักษะศิลปะต่างๆ ให้เป็นเด็กน้อยที่มีคุณภาพได้ หนุ่มสาว เมื่อจบการศึกษาเริ่มเข้าสู่การสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการทำงาน ก็ต้องมีการสังเกตศึกษาเรียนรู้สิ่งต่างๆ เพื่อพัฒนาตัวตนให้เป็นคนคุณภาพในสังคม การใช้ชีวิตอยู่ในสังคมของผู้คนในทุกวิชาชีพ จึงต้องมีการสังเกตพฤติกรรมและการกระทำเริ่มจากตัวตนและผู้คนที่อยู่รายล้อม รวมถึงสังเกตธรรมชาติของสรรพสิ่งต่างๆ เพื่อนำมาผสมผสานสร้างชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้ครับผู้ฟังทุกท่าน การหมั่นสังเกตพฤติกรรมและการกระทำของตัวเราเองและผู้อื่น จึงสามารถสร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จได้ คุณค่าของการเป็นคนช่างสังเกตนะครับ นั่นก็คือ จะทำให้เป็นผู้ที่มีไหวพริบดี จับประเด็นได้เก่ง แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เป็นคนไม่ประมาท มีความรู้รอบตัวที่ยอดเยี่ยม เอาตัวรอดได้ดีในสถานการณ์ฉุกเฉิน สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ ทำให้มีปัญญาดี ทำให้มีข้อมูลมาก เรามาดูทีละหัวข้อเลยนะครับว่าทำไมคุณค่าของการเป็นคนช่างสังเกต มันจึงมีคุณค่า นั่นก็คือว่าทำให้เป็นผู้ที่มีไหวพริบดี ถ้าผู้ฟังทุกท่านสังเกตนะครับ คนที่มีไหวพริบดีเนี่ยจะมีเสน่ห์ จะหยิบจับจะทำอะไรเนี่ยก็ดูดีนะครับ เนื่องจากว่าเขามีความชาญฉลาด มีความเฉลียวนะครับ ไม่ประมาท คนไหวพริบดีเนี่ยเหมือนเป็นคนที่มีญาณ มีเซนส์นะฮะ มีสัมผัสที่6หรืออื่นๆมากมาย แต่อย่างไรก็ตามดีกว่าคนเฉื่อยชาไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับ หรือเป็นคนบางครั้งเราใช้คำว่าเอ๋อก็ได้นะฮะ แต่นะครับคนช่างสังเกตเนี่ยพอเขาเป็นอย่างคนลักษณะแบบนี้ปั๊บไหวพริบเขาจะมาเลย ต่อมาคือจับประเด็นได้เก่งไม่ใช่จับผิดนะฮะคำว่าจับประเด็นหมายถึงว่ามองจุดมองประเด็นต่างๆ ที่จะนำมาขยายนะครับนำมาเผยแพร่นำมาก่อให้เกิดประโยชน์หรือก่อให้เกิดคุณค่าได้ การที่เราเห็นอะไรนะครับหรือเรารับฟังอะไรเนี่ยแล้วเราจับประเด็นได้ดีเนี่ยนะครับมันเป็นประโยชน์ต่อการต่อยอด ส่งผลให้เกิดการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับคนช่างสังเกตเนี่ยเขาเห็นอะไรเขาจะมีการคาดการณ์ขึ้นมาแล้วว่าเหตุการณ์แบบนี้ถ้าหากมันเป็นแบบนี้นะเราจะแบบนี้แบบนี้ดังนั้นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเนี่ยมันมาจากไหวพริบมาจากปฏิภาณมาจากประเด็นที่จับได้นะครับและแน่นอนฮะก็จะส่งผลให้กลายเป็นคนที่ไม่ประมาทครับมูลเหตุก็เพราะว่าเขาล่วงรู้ล่วงหน้ามีการคาดการณ์มันมาจากไอ้การสังเกตเนี่ยแหละนะครับ พอเป็นคนไม่ประมาทใช่ไหมครับการพลาดพลั้งต่างๆมันก็จะลดลงมันก็จะน้อยลงและแน่นอนครับบุคคลลักษณะแบบนี้เขาจะมีความรู้รอบตัวที่ยอดเยี่ยมไอ้มูลเหตุก็มาจากไอ้ชอบสังเกตเนี่ยแหละนะฮะเห็นรถเห็นตึกเห็นต้นไม้เห็นความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยมันกลายเป็นความรอบรู้เพราะหลังจากนั้นเขาก็จะไปค้นคว้าเขาจะไปหาข้อมูลนะครับสุดท้ายมันเสริมย้อนกลับเข้ามามันกลายเป็นคุณประโยชน์ให้กับตัวเขาและก็สังคมในเขาอยู่แน่นอนครับส่งผลให้สามารถเอาตัวรอดได้ดีในสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยเขามีไหวพริบมีปฏิภาณใช่ไหมครับเขาก็จะสามารถเอาตัวรอดได้นะครับไม่เป็นคนเฉื่อยชารอการได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนอย่างเดียวอันนี้อันตราย แน่นอนครับมันก็เลยกลายเป็นสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยไม่ว่าจากการให้คำแนะนำนะครับมีการโบกกล่าวเพราะว่ามันมาจากสิ่งที่เขาชอบสังเกต และส่งผลทำให้เป็นผู้ที่มีปัญญาดีครับ เหมือนโค้ชฟุตบอลเนี่ยนะเชื่อมั่นว่าเขาก็ต้องสังเกตผู้เล่นในทีมของเขาเนาะรวมถึงคู่แข่งดูสถานการณ์ในสนามนะฮะดูทิศทางลมดูจำนวนผู้ชมที่เข้าอารมณ์ของผู้ชมที่แสดงออกนะครับต่างๆมากมายสิ่งต่างๆเหล่านี้ประเทืองปัญญามากเลยครับเพราะว่ามาจากการชอบสังเกตและท้ายที่สุดฮะทำให้คนแบบนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีข้อมูลมากแล้วเยอะแต่ไม่ใช่ล้นนะฮะการที่มีข้อมูลมากมันทำให้เราสามารถหยิบมาใช้ในบางสถานการณ์ได้ดังนั้นคนที่ชอบสังเกตจึงสามารถสร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จให้ตัวเขาเองได้อยู่อย่างเสมอครับนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC นำมาส่งมอบขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตด้วยความปรารถนาดีครับใครเจอเราเขาโชคดีวันนี้คุณค่าของการสังเกตนำมาส่งมอบให้ท่านใดประสงค์ที่จะพูดคุยกันส่วนตัวนะครับหรือว่าติดต่อสอบถามปรึกษาหารือสามารถติดต่อได้ที่ 0929961665 ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ